และมุ่งนำเสนอความรู้เกี่ยวกับลักษณะธรรมชาติของนก และยังมีนกอีกกลุ่มหนึ่งที่ถูกฝึกไว้ใช้ในการไล่ล่านกพิราบตามโรงงาน ประสิทธิภาพในการล่าของเขาจะดุดันสักแค่ไหน และจะจัดการกับฝูงพิราบนับพันเหล่านี้ได้จริงหรือ ห้ามพลาดนะครับ
ที่นี่นะคะก็คือบริษัทกังวานโพลีเอสเตอร์ค่ะซึ่งตั้งอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะ
ครับ
เป็นโรงงานที่ได้แจ้งเข้ามากับทางชมรมนะคะ ว่าได้รับปัญหาเรื่องนกพิราบเป็นอย่างมากค่ะ
อืม ใช่
และตั้งแต่ก้าวแรกนะคะที่เราเดินเข้ามานะคะ ก็จะสังเกตได้เลยค่ะว่า มีนกพิราบเนี่ยนะคะ บินอยู่ทั่วทั้งโรงงานไปหมดเลยละค่ะ
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นวันนี้และที่นี่นะครับเราจะได้เห็นว่าสัญชาตญาณและทักษะของนกเหยี่ยวที่ถูกฝึกฝนมานะครับ จะสามารถมาปฏิบัติภารกิจปราบปรามฝูงนกพิราบได้อย่างไรครับ
ที่นี่นะคะก็คือโกดังเก็บแกลบของที่โรงงานแห่งนี้ค่ะ ก็จะสังเกตได้เลยนะคะว่ามีฝูงนกพิราบนะคะ ซึ่งเข้ามายึดครองที่นี่เป็นเจ้าถิ่นอยู่ที่นี่นับพันตัวเลยล่ะค่ะ มองไปทางไหนนะคะ ก็จะมีแต่นกพิราบเต็มไปหมดเลยล่ะค่ะ
นะครับ
รวมๆแล้วเนี่ยน่าจะมีนกพิราบที่มาวนเวียนอยู่ในโรงงานเยอะแค่ไหนครับ
ผมว่า ครับรวมๆแล้วน่าจะมีถึง 4-5 พันตัว
4-5 พันตัวเลย
ครับใช่
โอ้โหครับ
ค่อนข้างจะมาก
เยอะ เยอะขนาดนี้นกพิราบพวกนี้นี่สร้างปัญหายังไงให้กับโรงงานบ้างไหมคะพี่
ปัญหาส่วนใหญ่แล้วเราก็สินค้าเราเนี่ยคือเป็นสิ่งทอเพราะฉะนั้นไอ้เปลือกนกพิราบหรือขนนกพิราบเนี่ยที่ตกลงไป
ครับ ครับ ครับ
นะครับผสมไปในผลิตภัณฑ์เนี่ยเมื่อส่งไปให้ลูกค้าเนี่ย
อืม
ต่างประเทศก็จะมีปัญหา
อ๋อ
แล้วก็มูลนกพิราบ
ค่ะ
นะมูลนกพิราบที่ตกลงไปที่
ครับ
ค่ะ
แพคเกจจิ้งนะ
ครับผม
ที่โกดังเก็บสินค้าเวลาส่งไปต่างประเทศก็จะถูกเคลมบ้างอะไรเงี้ยถือว่าเป็นปัญหาใหญ่พอสมควรที่เราต้องรีบเร่งรีบแก้ไขครับ
อืม ครับ เมื่อประชาชนได้รับความเดือดร้อนฮีโร่เจ้าเวหาของเราก็ยินดีให้การช่วยเหลือครับซึ่งการทำงานแต่ละครั้งนะครับอาจจะต้องใช้เหยี่ยวหลายชนิดที่มีความถนัดในการล่าแตกต่างกันออกไปครับสำหรับวันนี้จะเริ่มแก้ปัญหาภายในอาคารก่อนจึงเลือกเหยี่ยวประเภท Harris Hawk ที่ชำนาญการขับไล่ในพื้นที่จำกัดมาปฏิบัติภารกิจก่อนครับ โอ้ดูครับจ้องตาเขม็งเลยนะครับตั้งใจมากเลย สงสัยว่าตอนนี้นี่พร้อมที่จะทำงานแล้วครับ ทันทีที่พี่เขานะครับปล่อยเจ้าเหยี่ยวพุ่งเข้าไปในโกดังนะครับฝูงนกพิราบหลายๆพันตัวก็พากันบินออกไปนอกโกดังนะครับโอ้เยอะมากเลยซึ่งเหยี่ยวก็ยังคงประจำการอยู่ด้านในคอยไล่จับพิราบที่ยังหลงเข้ามาอยู่ครับ
สงสัยว่านกพิราบจะไม่กล้าบินย้อนกลับเข้ามาอีกแล้วแน่ๆเลยค่ะ
เมื่อไล่ต้อนภายในออกไปจนหมดแล้วนะครับต่อไปก็จะมากวาดล้างพิราบภายนอกหรือบนหลังคากันบ้างครับซึ่งจะเป็นหน้าที่ของเหยี่ยวประเภท falcon ที่ถนัดในการร่อนและล่ากลางเวหา และทันทีที่เหยี่ยวทะยานออกจากมือผู้ฝึก มุ่งหน้าสู่เหยื่อ ฝูงพิราบนับพันๆตัวก็แตกกระเจิงบินหนีเอาชีวิตรอดกันใหญ่เลยครับ
ซึ่งบางครั้งก็อาจมีพิราบผู้โชคร้ายที่หนีไม่ทันกรงเล็บนักล่าค่ะ แต่รู้หรือไม่ว่าทักษะการไล่ล่าที่